สวัสดีครับ พี่หมอทำคลิปนี้นะครับ เพราะว่าได้พบคำศัพท์ใหม่นะครับของระบบ เงินชราภาพนะครับ คำคำนั้นเรียกว่าเงินบำนาญจ่ายล่วงหน้านะครับ มันคืออะไร ถ้าเราแปลตามตัวนะครับ มันก็คือเงินที่ มีคำว่าเงินบำนาญนะครับ กับคำว่าจ่ายล่วงหน้า เอ๊ะมันคือคำอะไรนะครับ เขาบอกนะครับ พี่หมอเจอจากไหนก็คือพี่หมอเจอจาก ตัวสรุปตัวของทำเนียบรัฐบาลนะครับ เขาเป็นการสรุปร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านการ พิจารณานะครับ การรับหลักการเบื้องต้นนะครับ อยู่ในข้อ 8 จากจำนวนทั้งหมด 13 ข้อนะครับ พี่หมอจะต้องอ่านนะครับ เพื่อให้ไม่ผิดพลาดนะครับ ข้อ 8 นะครับ เขาเขียนว่า แก้ไขเพิ่มเติมประเภทของประโยชน์ทดแทนในเงินกรณี ชราภาพเพิ่มขึ้น ได้แก่ 1. เงินเลี้ยงชีพรายเดือน ที่เรียกว่าเงินบำนาญชราภาพ อันนี้เรารู้จักอยู่แล้วนะครับ 2. เงินบำเหน็จที่จ่ายให้ครั้งเดียว เรียกว่าเงินบำเหน็จชราภาพ และข้อ 3 นี้นะครับ เงินที่จ่ายให้ก่อนรับเงินบำนาญชราภาพ เรียกว่า เงินบำนาญ จ่ายล่วงหน้า แปลกดีนะครับ และในวงเล็บนะครับ จากเดิมกำหนดประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพไว้ 2 ประเภทนะครับ คือ เงินบำนาญชราภาพ และเงินบำเหน็จชราภาพ ปิดวงเล็บนะครับ เพื่อกำหนดให้ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพ ก่อนที่จะได้รับนั้น สามารถมีสิทธิ์ได้รับเงินก้อน ส่วนหนึ่งก่อนได้ <laughs> อ่านแล้วเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวพี่หมออ่านเร็วๆให้ฟังอีกรอบหนึ่งดีไหมฮะ เดี๋ยวก่อนจะอ่านนะขอวิเคราะห์ก่อน มันคืออะไรครับ มันคือการ ให้คืนบางส่วนเหรอ ก็ไม่มีคำว่าให้คืนเนาะ มันคืออะไรครับ มันคือการที่ให้คนได้รับเงินก้อน หรือเปล่าครับ ก่อนที่จะรับบำนาญ มันทำให้เราคิดเยอะนะครับ อย่างนั้นก็ไม่ต้องมีแบบ ถ้าสมมุติให้คนรับเงินก้อนได้นะครับ เราตีต่างนะครับว่ามันมีกฎหมายที่ ให้คนรับเงินขั้นต่ำในบำนาญชราภาพนะครับก็คือเป็นบำนาญชราภาพจริงๆบำนาญ ชราภาพตกทอด <laughs> นะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือเป็นเอาแบบใครที่รับเงินบำนาญไม่ถึง60เดือน เมื่อเสียชีวิตนะครับ รับไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะได้รับทายาทจะได้รับสูงสุดรวมกับส่วนที่ตัวเองรับรวมเป็น60เดือนใช่ไหมฮะก็คือ5ปี นะครับมันก็เหมือนจะอยู่ในจุด คุ้มทุนของเงินสมทบชราภาพส่วน ลูกจ้างหรือผู้ประกันตนบวกกับนายจ้างนะครับที่5ปี อันนี้คืออะไรอะครับเงินบำนาญจ่ายล่วงหน้าแล้วเขาจะจ่ายเท่าไหร่ครับถ้าจ่าย5ปี ขึ้นปีที่6ค่อยมารับบำนาญอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถูกไหมฮะถ้าเขาจ่าย5ปี จะมีใครเลือกบำเหน็จชราภาพอะครับ ก็อาจจะมีเพราะบำเหน็จชราภาพมีดอกผลด้วยนะครับ ซึ่งจะมากจากเดิมเนี่ยพี่หมอคิดติต่างนะครับคนที่ทำงาน20กว่าปีจะคูณด้วย 1.5 นะครับของเงินทั้ง2ส่วนนะครับ อย่างเช่นพี่หมอมีสมมุติมี 200,000 นะครับ ถ้ารับ5ปีก็คือประมาณ 200,000 ถ้าอยู่มาตรา33นะครับ เมื่อรับไปแล้ว ใช่ไหมครับเหมือนได้เงินก้อนมานะครับถ้าเสียชีวิตเป็นยังไงนะครับเสียชีวิตก่อนนะครับ ก็ได้5ปีอยู่ดีก็คือเจ้านะครับ ถูกไหมฮะ เสียชีวิตก่อน5ปีก็ได้รับไปแล้วครบนะครับทายาทก็ไม่ได้รับนะครับเสียชีวิตไม่ใช่เสียชีวิตอายุยืนหลังจาก5ปีก็ค่อยมารับปีที่6ก็คือ งวดที่61 62 63 64อย่างนี้เหรอครับ พยายามหาอ่านนะครับยังหาอ่านที่อื่นไม่ได้ว่าไอ้ตัวบำนาญชราภาพล่วงหน้าเนี่ย มันมีวิธีการรับยังไงนะครับหรือรับล่วงหน้าก่อน55หรือรับเมื่อ55รับไปเลยล่วงหน้า5ปี เป็นคำถามที่เราจะต้องคอยติดตามครับถ้าพี่หมอรู้อะไรมากกว่านี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีกับคำว่าบำนาญชราภาพรับล่วงหน้าครับ สวัสดีครับ